สวัสดีค่ะ คลิปนี้สาวหม่องพาพี่น้องชมสวนซื่อๆดอกค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง วังหันปลูกบักถั่วค่ะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่มีขาตั้งกล้องค่ะ ถั่วขาวเด้อค่ะ ถั่วขาวไอ้ซื้ออันพันธุ์น้ำพองสองค่ะ เพิ่นว่าหน่วยยาวแล้วก็หวานกรอบว่าซั่นก็เลยซื้อมาปลูก พันธุ์น้ำพองสองถั่วฝักยาวเนาะค่ะ นี่หลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วทำความสะอาดสวนตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ย่างสำบายแล้วค่ะ ช่วงนี้พริกก็สุกแน่บ่สุกแน่ค่ะปะปายกันไปบ่ได้สุกหลายคืออั่นช่วงวังหันวังหันสุกหลายเติบอยู่ค่ะ คุณน่ะพริกหน่อย เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะสุกได้เก็บอีกค่ะ แต่ว่าพริกหนุ่มนะพี่น้อง เป็นอันนี้เบิดค่ะ เป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เป็นแมงวันทองนะคะหนอนแมงวันทองเจาะเบิดนี่ค่ะเบิ่ง เป็นหน่วย หนอนหลายค่ะ คุณน่ะแก้ปัญหาบ่ได้เลยพี่น้อง โยนลงน้ำให้ หนอนตายก่อน เป็นหน่วยกระดกงามอยู่เด้อค่ะคุณน่ะ พริกหนุ่มค่ะคุณน่ะ เป็นหน่วยดกงามงามค่ะ หน่วยดกอีหลีพริกชนิดเนี่ยค่ะ แต่ว่าเวลาสุกมา อัน เน่าเบิดพี่น้อง วิธีแก้จั่งใดแก้บ่เป็นค่ะ พี่น้องรู้วิธีแก้ก็ คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ เอาหยังฉีดเอาหยังใส่ ค่อยสิไอ้ แก้ได้ค่ะ เสียงฟ้าฮ้องหึมๆอยู่พี่น้อง แต่ฟ้าก็บ่ตกค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งแตงก่อนแตงสุกยังเนาะ แตงอัน แตงไทยค่ะ นี่อีกจักหน่อยก็จะสุกแล้วล่ะ เอาไว้ดนบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูกิน ถ้ามีกลิ่นหอมขึ้นมานี่ หนูกิน หนูสิง หนูสิงลักกินแตงเบิดค่ะ สองหน่วยค่ะไว้อยู่นี่ หม่องนี้ก็จะเฮ็ดความสะอาดอยู่เด้อค่ะแต่ว่ารอให้แตงเพิ่นสุกก่อน ถ้าแตงบ่สุกบ่อยากเฮ็ด เอาอัน เสียดายค่ะเดี๋ยวเคี้ยมันสิขาด ไกลแล้วล่ะค่ะหน่วยเหลืองแล้ว ปลูกไว้ก่อนค่ะจักหน่อย กันแมงกันกาค่ะกันนกกา พุ่นนะ ฟังกอไผ่ก็เฮ็ดสะอาดแปลนดีแล้วค่ะ ฝนตกทั้งพุ่นอยู่นี่ก็เป็นลิ้นๆใจน้อยค่ะเป็นฝนฝอยๆนะพี่น้องบ่พอสิมีน้ำค่ะแต่ว่านาสาวหม่องนี่น้ำหลายอยู่แล้วค่ะ บ่ต้องการน้ำปานใดดอกพี่น้องน้ำหลายอยู่อันนี้บักฮุ่งปลูกไว้ค่ะแต่บักฮุ่งอีหยัง กำลังหน่วยหน่อยอีกจักหน่อยก็จะได้ต่ำแล้วล่ะนี่พี่น้อง หน่อไม้ค่ะหน่อไม้กำลังขึ้นก็โดดขึ้นสูงแล้ว ปีหน้าค่อยสิได้ใส่หน่อกินหน่อ ปีนี้เลี้ยงต้นไว้ก่อนค่ะเพิ่งปลูก หน่อนี่กำลังขึ้นอีกหน่อหนึ่งนะ พันธุ์อีเขียวลูกดกเลยค่ะหน่อไม้พันธุ์นี้ นี่ ก็ไผ่เฮ็ดแปลนดีก็สะอาดสะอ้าน สาวหม่องเอาต้นยางมาปลูกสับว่างอันกอไผ่พอดีพี่น้อง สาวหม่องไปเก็บเห็ดอยู่ป่ามีกอไผ่ป่าเนาะต้นยางก็ขึ้นวันนี้มีเห็ดเกิดกับไต่โฮมไผ่เต็มเลยสงสัยเห็ดสิมักเกิดแบบนั้นละค่ะ นี่บรรยากาศดีคักอีหลีค่ะ แต่งกิ่งต้นไผ่ก็น่าอยู่เด้อพี่น้อง แต่งกิ่งไว้ ให้ลมให้ห่ม ห่มๆเป็นแบบร่มรื่นดีค่ะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่ สาวหม่องสิข้ามน้ำไปนี่ก่อน เกือบบูทก็ไม่ได้ออกมาค่ะ ใส่รองเท้าแตะมาเกือบคีบค่ะ ปลูกซับว่างไว้ค่ะต้นยาง น้ำก็เต็มให้น้าอยู่ดอกค่ะคุณน่ะ เสียงน้ำไหลยุ่หลวดหลวดจุ๊บพุ่นน่ะพี่น้อง เข้าปีนี้งามค่ะน้ำมาแต่หัวปี น้ำไหลอยู่ค่ะคุณน่ะข้าวสาวหมองงามสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ยาวไปทั้งพูนแมนเบิดแล้วค่ะ คุณน่ะข้าวเขียวเขียวดีค่ะ ฟ้าทั้งพูนกะแหล่มืดแต่บ่ตกค่ะเพิ่นไปตกทั้งพุ่นแต่ว่าบ่ต้องการน้ำดอกค่ะเพราะน้ำหลายอยู่แล้วพี่น้อง นี่กอไผ่กำลังเป็นนอ บ่ทันได้พอเก็บดอก สองนอ สามนอกำลังปง เดี๋ยวให้หน่อใหญ่ใหญ่ก่อนค่อยอั่นสิเก็บค่ะ เพราะว่าอั่น เหงานี่พอกินหน่อแล้วพี่น้อง ปล่อยไว้หลายเกินนี้บ่ได้ดอกค่ะ ถ้าปล่อยไว้หลายเกินนี้ก็สิแหย่กันโพดเนาะพี่น้อง แหย่กันแล้วก็อั่น มันก็สิห่มให้นาค่ะ เพราะว่าติดนาข้าวโพด หน่อไม้กำลังงามค่ะส่ำนี้ แต่ว่าให้ยาวจักหน่อยก่อนค่อยสิเก็บไปต้มเฮ็ดน้ำพริกกะปิ นี่หน่อนี่กำลังป่งขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องแหม พี่น้องบ่ได้ยินดอกค่ะ แต่ว่าสาวหม่องได้ยินอยู่ไกลๆเนี่ยค่ะ ในโทรศัพท์บ่ได้ยินพี่น้อง สาวหม่องเอาโทรศัพท์ถ่ายค่ะ ฝนก็เป็นรินๆฝอยๆ บักฮุ่งค่ะ มะละกอ หรือว่าบักฮุ่ง อันนี้เกิดเองเนี่ยนะคะ มะละกอเกิดเอง เป็นหน่วยให้ได้กินพี่น้อง โชคดีค่ะ บักฮุ่งเกิดเองก็เป็นหน่วยให้ได้กินเด้อค่ะ ลองเอาไปตำเบิ่งกรอบดีอยู่ค่ะ หน่วยแรกๆพุ่นน่ะสาวหม่องเอาไปตำกรอบกรอบค่ะ กรอบดีอยู่ เสียงน้ำไหล พุ่นน่ะค่ะ เสียงน้ำไหลหม่อง หัวคะน้าขาดค่ะ ตอนนั้นน้ำมาหัวคะน้าขาด ก็เลยเสียงน้ำไหลรวดๆก็เลยเฮ็ดทดน้ำไว้ค่ะ โอ้ย ต้นยางนานี่สิเป็นให้สาวหม่องบ่ เอามาปลูกใหม่ค่ะ สิเป็นอีกบ่นอ ใบเริ่มขอดอีกแล้วค่ะ ดินแถวนี้เป็นดินสมองลิงบ่ค่อยงาม ดินบ่ค่อยสมบูรณ์ ฟังเบิ่งค่ะ ใส่เฟียงไปเรื่อยๆเนาะ เฟียงข้าว เวลาเกี่ยวข้าวเราก็เอาเฟียงข้าวใส่ พอใส่เราก็มาปกเหง้าปกหญ้าไปพร้อม เวลา หน้าแล้งเพิ่นก็สิเก็บความชุ่มชื้นไว้ เวลาฝนตกเทื่อหลังเพิ่นก็สิซุ่มดนนะพี่น้อง ถ้าเราบ่ปกซะเลยหน้าดินก็บ่มีแร่ธาตุ ขี้ไก่ดงขี้ไก่เดือนก็บ่มีมาดุด จั่งซี้นะ ก็เลยใส่ไว้ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นบ่ฮ้อนดอกค่ะ เป็นแบบจั่งใดล่ะบรรยากาศสล่ำสลัว อุ้ย อันนี้สุกแล้วมั้งนะพี่น้อง เด็ดไปก่อน สวรสค่ะ อุ้ย สวรสลักเป็นหน่วย สวรสแอบเป็นลูกไม่รู้นะเนี่ย มองมาเห็นเป็นเหลืองๆ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง สุกแล้วนะเนาะค่ะ ซ้ำนี่ พี่น้องว่าสุกยัง มันเป็นจักหน่วยแล้วเหรอ สมองคือเห็นแค่หน่วยเดียวซ้ำนี่แหละ คือเพิ่นเป็นแค่หน่วยเดียวซ้ำนี่แหละ อืม เป็นแค่หน่วยเดียวซะมีแล้วพี่น้อง พอเก็บแล้วเนาะค่ะ ถ้าจะเก็บพอเก็บสาวหม่องก็สิเก็บ เอาไปกิน นี่ค่ะเสาวรส สาวหม่องมักตัวค่ะสาวหม่องว่าแซ่บดี อืมกล่องก็บ่โฟกัสให้สาวหม่อง หน่วยกลมคูรูเลย เดี๋ยวหาอีกก่อน พุ่มบักใหญ่ เห็นแค่หน่วยเดียว โอ้ยกำลังหน่วยหน่อยหนึ่งพี่น้อง อยู่ทั้งพุ่นค่ะ กล่องก็บ่อยากโฟกัสปานใดพุ่นนะคะหน่วยกลมๆนะหน่วยเขียวๆอยู่ได้หน่อยอยู่ เพิ่นเป็นหน่วยซ้ำนี่ อืม ดอกเขียก็หลายหลายค่ะ เบิ่งดีๆสิพ้อความงามเด้อค่ะพี่น้องคิมน้องเบิ่งดีๆบ่ว่าแต่ดอกสี สีสันแล้วก็ลักษณะรูปแบบนี่งามอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง คืออิหยังสักอย่างล่ะค่ะ พี่น้องว่างามบ่ดอกเสาวรส สาวหม่องกำลังเห็นไกลๆค่ะงามแฮงค่ะพี่น้อง อุ้ยงามแฮงอีหลีค่ะ สีสันสีม่วงสดใสงามบ่พี่น้องว่าคือสาวหม่องบ่ โอ้งามอีหลีค่ะ คุณนะสีสันสดใสอีหลีพี่น้องงามอีหลีเด้อค่ะ ฝนกะลิ้นซอแสะซอแสะจังซี่ล่ะค่ะบรรยากาศดี แดดแน่ลิ้นแน่สลับกันไป อยู่เถียงนากะโอ้ยได้บรรยากาศแฮงค่ะ ฝนลิ้นน้อยๆจังซี่ก็ได้บรรยากาศ เถียงไร่เถียงนา ก็ไผ่ถัดสางแป้นแล้วค่ะ น่าอยู่ขึ้นบ่ค่ะพี่น้อง มีสระน้ำมีอิหยังหลากหลายค่ะ น่าอยู่สุดๆเลยค่ะ นี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านนอกค่ะวิถีชาวไร่ชาวนาเฮ็ดเกษตรสวนผสมเนาะปลูกกะบ่หลากหลายค่ะที่ก็บ่ได้กว้างปานใดเฮ็ดเป็นนาซะส่วนมาก แต่ว่าเราก็เฮ็ดที่พักพิงอาศัย พอได้อยู่ได้เซาหลบฝนหลบหยังเวลามาทุ่งมาไร่เนาะพี่น้อง มีสระน้ำไว้เลี้ยงปลาปลูกกล้วยไว้ถ้าอยู่ถ้ากินใบเพิ่นเราก็ห่อข้าวต้มได้ กล้วยก็ตกสิบห้าเครือแล้วค่ะกล้วยน่ะปลูกออมสระค่ะ กล้วยตกสิบห้าเครือ สมองนับมื้อวานนี้ค่ะได้สิบห้าเครือ ผลไม้ก็บ่มีหลายปานใดค่ะก็สิเป็นบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วแล้วก็ ฝรั่งจิมจูแล้วก็บักม่วงพระมหาชนก แล้วก็ มะม่วงอันนั้นนะพี่น้องมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มะม่วงเขียวใหญ่แล้วก็ ฝรั่งเนาะบักสีดาบ้านเฮานั่นล่ะค่ะแล้วก็ต้นลิ้นจี่ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ของอยู่ของกินก็เป็นพืชผักก็สิเป็นข่าแหน่พริกแหน่หน่อมงหน่อไม้ประมาณนี้ละค่ะ พวกเพียกพวกผักกระตูผักอีตู่ดีจั่งซี้ข้าวโพงข้าวโพดบักหุ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ขิงข่าตะไคร้บ่มีแค่ใบบักกูดค่ะกำลังปลูกบ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิขอโตเข้ากระท่อมแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะน่ะฝนเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วค่ะกับเบิ่งกับน้ำเลยค่ะนี่ฝนเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อค่ะพาพี่น้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ